สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Matrix ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ รถยอดนิยมรีวิว และข่าวสารล่าสุดในวงการยานยนต์ ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถเล็กสุดประหยัดรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Chevrolet Spark ปี 2026 ซึ่งเป็นหนึ่งในรถยนต์ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมทั่วโลก โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้ที่เน้นความคล่องตัว ประหยัดน้ำมันและราคาจับต้องได้ Chevrolet Spark 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าถูกปรับให้โค้งมนมากขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ส่องสว่างและให้ความปลอดภัยในตอนกลางคืน ตัวถังรถดูแน่นขึ้นกว่าเดิมแม้จะยังคงขนาดเล็กกระทัดรัดเหมือนเดิม เหมาะมากสำหรับการใช้งานในเมืองหรือในพื้นที่จอดรถจำกัด ภายในห้องโดยสารของ Spark 2026 มีการปรับปรุงเรื่องวัสดุให้ดูพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้นั่งสบาย แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ก็รองรับผู้โดยสารได้ถึง 4 คนระบบ Infotainment เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีพอร์ตชาร์จ USB และระบบเชื่อมต่อบลูทูธมาให้ครบครัน ด้านขุมพลัง Chevrolet Spark 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.4 ลิตร 4 สูบให้กำลังประมาณ 98 แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้ โดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-22 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สำหรับระบบความปลอดภัย Spark รุ่นใหม่นี้ให้ระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้ากล้องมองหลังและระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถยนต์ในกลุ่มนี้ ราคาของ Chevrolet Spark 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 420,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจอยู่ที่ประมาณ 480,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชันและแพ็กเกจที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมมากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้รับ และยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถเล็กสำหรับใช้งานในเมือง และนี่ก็คือข้อมูลของ Chevrolet Spark 2026 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Matrix ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นมีเสียงพากย์หรือซับไตเติลด้วย แจ้งมาได้เลยครับ